อ้าวได้นะ นี่
อุ๊ย
นี่
อุ๊ย
แกล้งเหรอ เอาอีกทีไหมเอาอีกที เอาอีกทีไหมเอาอีกทีไหม
โอ๊ยพอแล้วพอแล้ว บ้า
แหมหนูนิ่ม หนูนี่ มาบ้านแม่บ่อยจังเลยเนาะ ถ้าคนเขาไม่รู้เนี่ยเขาคิดว่าหนูนิ่มเป็นลูกสะใภ้แม่ละมั้ง
แหมคุณแม่ก็พูดไปนะคะ หนูเขินนะคะเนี่ย เดี๋ยวน้องดาวเขาก็เข้าใจผิดเอาหรอกค่ะคุณแม่ น้องดาวจ้า พี่กับพี่ป๊อปอะเราไม่ได้มีอะไรกันเลยนะเราเป็นแค่เพื่อนสนิทกันเฉยๆอะค่ะ
แม่ครับคือ ผมชวนนิ่มมาทำบัวลอยไข่หวานที่บ้านเองอะครับ
อ๋อเหรอจ๊ะ แม่ก็นึกว่าหนูนิ่มเขา ละลิกละลีจนตัวสั่นอยากจะมาเจอลูกชายแม่นะจ๊ะ
<laughs> คุณแม่คงจะยังไม่ชินสินะคะ คุณแม่รู้ไหม ปกติอะ หนูกับป๊อปตอนที่เรียนอยู่เมืองนอกด้วยกันอะ เราก็ชอบทำกิจกรรมด้วยกันอยู่แล้วอะค่ะ โดยเฉพาะ กิจกรรมบนเตียงค่ะคุณแม่ <laughs> หูยถ้าคุณแม่ได้เห็นนะคะคุณแม่จะต้องร้องซีดเลยล่ะค่ะ <laughs> หนูล้อเล่นค่ะคุณแม่หนูล้อเล่น
ดูจากลักษณะท่าทางของหนูเนี่ยนะ รู้เลยอะ เกิดจากในซ่องเหรอจ๊ะ โอ้ ล้อเล่นนะจ๊ะ ป๊อป แกไปช่วยเมียแกทำน้ำกะทิไป ไปสิ
ครับ
อ่ะ ปั้นแป้งต่อสิจ๊ะ ยืนทำไมล่ะ
ค่ะ
คุณคะ คุณกับเพื่อนอะสนิทกันเกินไปหรือเปล่า
ก็ไม่นะปกติผมกับนิ่มเราก็เล่นกันแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกคุณอย่าคิดมากนะ มาเดี๋ยวผมช่วย
ทำไมอะป๊อป ที่ตอนอยู่เมืองนอกอะยังทำแบบนี้ได้เลย
นิ่มแต่ตอนนี้เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะนิ่มผมอยากให้คุณเข้าใจสถานะของเราตอนนี้นะ
คุณพูดบ้าอะไรของคุณอะฉันไม่รู้เรื่อง
นิ่ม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  นิ่ม
ว้าย หนูนิ่ม หนูหิวข้าวก็ไปกินข้าวสิจ๊ะ มากินอะไรของคนอื่นเขา ต้นงิ้วนะจ๊ะไม่ใช่สไลเดอร์ ไป ไปกินบัวลอยกันไปไปกินบัวลอยกับแม่ไป
คุณคะ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
อ๋อคือ ไม่มีอะไรหรอก
คุณแน่ใจนะคะว่าคุณกับนิ่ม
ไว้ใจผมหน่อยสิ ผมไม่มีวันทำแบบนั้นหรอกนะ ผมกับนิ่ม เราเป็นเพื่อนกันจริงๆ
อุ๊ย บังเอิญจังเลยเนาะใจตรงกันเลยอะ
พี่เพื่อนพี่ป๊อปนี่เองอะ วันนี้จะไปบ้านฉันอีกไหมคะ
<laughs> แหม่แหม่แหม่ จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากไปหรอกนะแต่ว่าป๊อปอะเขาตามตือฉัน อยากให้ฉันไปหาที่บ้านอยากจะกิน อาหารแซ่บๆฝีมือฉันอะเพราะว่าเบื่ออาหารจืดๆที่บ้านอะนะ
อ๋อ คุณน่ะชอบทำลาบนี่เอง ถึงว่าล่ะหน้าลาบเชียว
อีนี่ อุ๊ย ท้องโตขนาดนี้แล้วอะเวลาเดินไปไหนก็ระวังหน่อยนะ ระวังจะสะดุดหกล้มท้องแตกตายไปซะก่อน
นี่คุณอย่ามาแช่งลูกฉันนะ
เปล่า ฉันไม่ได้แช่งเลยนะฉันแค่เตือนด้วยความหวังดีอะจ้ะ ของฉัน เซอร์ไพรส์
หนูนิ่มมาอีกแล้วเหรอ แม่ว่าหนูนิ่มเนี่ย มาบ่อยยิ่งกว่าคนส่งพัสดุอีกนะ แม่ว่า เก็บเสื้อผ้าแล้วย้ายมาอยู่บ้านนี้เลยดีกว่าไหมจ๊ะ
ได้เหรอคะแม่ งั้นเดี๋ยวหนูรีบโทรหารถขนย้ายของมาเลยนะคะ
เบาได้ก็เบานะจ๊ะหนู มีสติหน่อยนะจ๊ะ
เออ นิ่มคุณมาหาผมมีอะไรปะ
คือว่าพรุ่งนี้อ่ะฉันมีถ่ายงานอะป๊อป คุณช่วยไปส่งฉันหน่อยได้ไหมอ่ะนะนะป๊อปนะ เป็นเพื่อนกันอ่ะก็ต้องช่วยเหลือกันสิ
หนูนิ่มจ๊ะ หนูไม่มีปัญญาไปเหรอจ๊ะ
มีสิคะแม่ แต่ว่า หนูอยากให้เพื่อนรักของหนูเนี่ยไปส่งมากกว่าจ้ะ นะป๊อปนะ
อ้าวดาวลูก มานั่งตรงนี้ลูกมา
คุณคะ พรุ่งนี้อ่ะหมอนัดอัลตราซาวด์10 โมงนะคะ เมื่อคืนอ่ะฉันรู้สึกได้เลยว่าเจ้าตัวเล็กอ่ะดิ้นแรงมากเลย
ตอแหล อ๋อเออ ตัวใหญ่เนาะเด็กในท้องอ่ะคงจะตัวใหญ่น่าดู
กิริยา ส่อสกุลจริงๆเลยนะ
คือแม่คะ
อ๋อนิ่มนิ่ม ออกไปคุยกับผมข้างนอกหน่อย
หลานย่า
นิ่ม เลิกทำแบบนี้เถอะนะ ผมมีลูกมีเมียอยู่แล้ว
ป๊อป นี่คุณจะตัดฉันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอฉันไม่ยอมอ่ะ
เรื่องของเราอะนิ่มปล่อยให้เป็นอดีตไปเถอะนะ
ไม่อะป๊อป ไม่ ไม่
พัสดุมาส่งครับ นิ่ม คุณมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะทำไมคุณไม่กลับบ้าน คุณรู้ไหม ลูกของเราคิดถึงคุณมากแค่ไหน
ฮะ ลูก นิ่มนี่คุณมีลูกแล้วเหรอ นิ่ม
ผมขอร้องอ่ะ คุณกลับบ้านเถอะนะ
เฮ้ย ฉันไม่รู้จักแก แกเป็นใครอ่ะ
ทำไมคุณพูดแบบนี้อ่ะนิ่ม นี่ คุณเป็นชู้กับเมียผมใช่ไหม
เปล่านะครับ นั่นไงครับ ลูกและเมียของผม ผมรักเมียผมมาก ผมไม่กล้านอกใจหรอกนะครับ
นิ่ม กลับบ้านไปคุยกันให้รู้เรื่อง
ไม่ ฉันไม่กลับไป ไอ้ตุ๊ดไป มาเฮ้ยป๊อป ปล่อยฉัน
หญิงนี่มันร้ายจริงๆนะลูก มีลูกมีผัวแล้วยังมาเกาะแกะกับลูกชายของแม่อีก คนแบบเนี้ย คบไม่ได้นะลูก
ครับแม่ ดาว ถ้าผมทำให้คุณไม่สบายใจเนี่ย ผมขอโทษด้วยนะ ต่อไปนี้ ผมจะทำให้คุณเชื่อมั่นในตัวผมมากขึ้นนะ
ขอบคุณนะคะ งั้นเดี๋ยวฉันไปเตรียมกับข้าวให้นะ
ดีแล้วลูก ที่ลูกรู้จักวางตัว ไม่ทำให้เมียแกเสียใจ แม่ขอชื่นชมแกจริงๆนะลูก
โถแม่ ผมรู้นะอะไรผิดชอบชั่วดีสิ่งไหนควรทำไม่ควรทำ ผมก็รักเดียวใจเดียวเหมือนกับพ่อนั่นแหละครับ
ดีแล้วลูก นี่ถ้าพ่อแกยังอยู่นะ เขาต้องภูมิใจในตัวแกมากๆเลยนะลูก ไปช่วยเมียแกทำกับข้าวเถอะ แม่หิวข้าวแล้ว
<laughs> ผมก็หิวเหมือนกันครับ
กันเราไปกันนะลูก